สวัสดีค่ะพบกับจ๋า Thaibania นะคะ วันนี้นะคะจ๋ามา walk in ฉีดยาวัคซีนเข็มที่สองนะคะ แล้วจะให้ดูว่า แต่ตอนนี้คือรอคน ไม่รู้คนหายไปไหนคนฉีด <laughs> เรามาดูนะคะที่จ๋าจะไปฉีดเนาะ สีฟ้านี่นะคะ ที่จ๋าจะไปฉีดเต็นท์สีฟ้านี่ นี่มันเขียนป้ายนี้ มันมีป้ายบอกว่า 10 นาทีคือ 10 นาทีแล้วยังไม่มีใครมานะคะ ไม่รู้ว่าเขียนไว้ตอนไหนนะคะ คือรอ 10 นาทีนะคะ <laughs> จะรออีกประมาณ 10 15 นาที ถ้าไม่มีคนมาก็คือจะไปแล้วนะคะ คงจะไม่ได้ฉีดนะคะวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบจ๋า Thaibania นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่สองนะคะ ที่จ๋าจะไป walk in ฉีดวัคซีนนะคะ เมื่อวานไปแล้ว แล้วก็มันปิดนะคะ ในเว็บไซต์มันเขียนว่าปิด 4 โมง แต่จ๋าไปบ่าย 3 แล้วก็มันมีกระดาษเขียนว่ารอ 10 นาทีเดี๋ยวจะกลับมา แล้วก็ไม่มีใครกลับมา ทีนี้ก็ไปถาม shop ข้างหน้าเป็น pharmacy นะคะ ร้านขายยาเนาะ ก็ไปถามข้างในเขา เขาบอกว่าปิดแล้ว คือวันนี้เราก็จะไป walk in ใหม่นะคะ เป็นวันที่สองของการ walk in ไปฉีดวัคซีนนะคะ แต่ว่าวันนี้จะไปที่ใหม่นะคะ แล้วเขาตอนนี้ 10 โมง 10 โมงครึ่งนะคะ ตอนเช้านะคะ เขาจะปิด 11 โมงครึ่ง แล้วก็จะเปิดอีกทีบ่ายโมง เหลือประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ แล้วจ๋าจะไปฉีดดูว่าจะมีคนไหมวันนี้นะคะ จะได้ฉีดไหมนะคะวันนี้ นี่นะคะมาถึงเข็มที่สองแล้วนะคะ เราจะไปฉีดกันนะคะ นี่นะคะก็รอคิวนะคะ มีคนอยู่ข้างในเยอะอยู่ ก็รอคิว walk in เข้าไปฉีดได้เลย
Please, just relax your hand for me, please, and that's all done for you. Okay. If you hold this one just there for me.
Yeah.
Please hold it there straight. I don't want it to move. Yeah.
Okay.
So slight pain, headache, nausea, temperature, dizziness, tiredness, these are all possible. You don't need to take anything straight away.
Thank you.
If the pain is there and it's too much for you, you can go for the pain.
ฉีดเสร็จแล้วค่ะ เข็มที่สอง รอ 15 นาทีแล้วก็ออกไปได้เลย ตอนนี้ก็อยู่ในรถแล้วนะคะ ไม่มีอาการอะไรนะคะ นี่ ฉีดเสร็จแล้ว รอ 15 นาที นั่งรอ 15 นาทีค่ะ ก็ให้ออกมาเลย ไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ ตอนนี้ เอ๊ะ ลูกชาย <laughs> ลูกชายรอกับพ่อในรถ พ่อไปข้างนอก ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ